วิธีการปลูกบอนสีนะครับอ่าขั้นขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งเราจะต้องมีใบก้ามปูนะครับใบก้ามปู แล้วเรามานำมาผสมกับดิน ดินนี่เป็นดินถุงดินปลูกต้นไม้ทั่วไปได้นะครับผสมในอัตราส่วนถ้าสมมติว่า ดินก้ามปูหนึ่งถุงเราก็สามารถใส่ดินได้ประมาณครึ่งถุงของดินที่เราซื้อมาก็ได้เพราะว่าส่วนมากตัวนี้อ่า อ่าบอนสีจะชอบใบก้ามปูมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนและวิธีการปลูกนะครับผม เราขั้นดับแรกคือเราก็เตรียมกระถาง ที่มีรูระบายอย่างเงี้ยนะครับมีรูระบาย ขั้นตอนขั้นตอนแรกเราก็ใส่ ดินใบก้ามปูลงไป ใส่ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระถาง แล้วก็ใส่เสร็จปุ๊บ เราก็จะมีปุ๋ยสูตรละลายช้าตัวนี้ก็จะเรียกว่าปุ๋ยออสโมโคสอ่าตัวนี้ที่สวนเราจะใช้ก็คือจะเป็นปุ๋ยสูตร อ่าบำรุงใบอย่างเดียวนะครับไม่ใช่สูตรเสมอนะสูตรเฉพาะครับเป็นสูตรบำรุงใบเราก็โรยไปเลยเราก็คำนวณเอาถ้าต้นใหญ่ก็ใช้เยอะอันนี้ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชากะเอานะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปเรามีบอนสีใช่ไหมเราเอฟต้นเล็กๆมาหรือจะเป็นหัวบอนสีก็แล้วแต่ อ่าเราก็เอาออกมาจากถุงที่เราเพาะชำไว้เราก็เอาวางไว้ได้วางลงไปตรงกึ่งกลางพอดีเลยพอวางตรงกึ่งกลางเราก็ใช้ดินของเราเนี่ยแหละครับ ที่เราผสมไว้แล้วเราก็เอามาตักโรยใส่ให้ต้นบอนสีของเรา แล้วก็กดลงไปพอบางๆแค่นี้พอ นี่ กดไปบางๆแค่นี้ นี่เราก็จะแค่นี้เองขั้นตอนการปลูกบอนสีง่ายๆส่วนถ้าได้ใครที่เอฟหัวมาถ้าเป็นหัวใหม่ๆก็สามารถทิ้งไว้ให้แห้งก่อนได้สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับหรือว่า ถ้าหัวแห้งดีแล้วก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยแต่ว่าให้นำดินใส่ขึ้นมาสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำหัวบอนสีวางวางบนไปบนดินนี้แล้วก็เอาดินใบก้ามปูเราเนี่ยแหละครับวางกบลงไปนิดเดียววางไว้แล้วก็รดน้ำเหมือนกันกับปลูกเหมือนกันกับตัวนี้ได้เลยครับ อ่าเคล็ดลับง่ายๆนะครับการปลูกบอนสีแค่นี้เองสามเดือนเราก็จะใส่ปุ๋ยเป็นตัวออสโมโคสแบบนี้หนึ่งครั้งสามเดือนแค่หนึ่งครั้งเราใช้สำหรับสูตร เร่งใบเหมือนเดิมครับเพราะบอนสีเราจะเลี้ยงโชว์ใบเพราะมันเป็น สำหรับบอนสีมันจะส่วนมากมันจะโชว์ใบนะครับไม่ค่อยได้เน้นดูดอก แค่นี้เองครับง่ายๆในการปลูกบอนสีถ้าใครชอบก็ลองไปทำตามดูนะครับหรือใครมี แบบแบบว่าเคล็ดลับอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ก็แนะนำกันได้ครับขอบคุณมากครับ